นี่ปิดท้ายด้วยเรื่องของคนทำความดีดีกว่า
อ่ะคิดเห็นกันอย่างไรครับเบี้ยตรากตำก็สุดแต่ใจแต่ละท่านนะคะ แต่ตอนนี้มาดูเรื่องดีๆดีกว่าปิดท้ายวันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกกันไปนะคะ สถานการณ์โควิด -19 มันคลี่คลายลงไปแล้ว แต่ความช่วยเหลืออะไรต่างๆ เรายังเห็นกันอยู่นะคะ โดยเฉพาะทางบริษัทกัลฟ์นะคะเขาก็บอกว่าได้ช่วยไปหลากหลายรูปแบบแล้ว ล่าสุดเขาขอไปช่วยสนับสนุนการจัดซื้อเครื่องวัดสัญญาณชีพให้กับโรงพยาบาลตำรวจบ้างนะคะ ไปดูจากรายงานชิ้นนี้พร้อม ๆ กันค่ะ
บริษัทกัลฟ์ เอเนจี ดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน นำโดยนายสาริศ รัตนาวดี ในนามตัวแทนนายสารัตน์ รัตนาวดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร รวมด้วยนายบุญชัย ธิราติ กรรมการบริหาร นางสาวยานิสาวัฒนคำนวณ ผู้อำนวยการฝ่ายชุมชนสัมพันธ์ ได้ทำการส่งมอบเครื่องศูนย์กลางเฝ้าติดตามการทำงานของหัวใจและสัญญาณชีพจำนวน1เครื่อง และเครื่องติดตามสัญญาณชีพชนิดข้างเตียงจำนวน10เครื่อง ให้กับโรงพยาบาลตำรวจ เพื่อนำมาใช้ในห้องดูแลผู้ป่วยหนักหรือ ICU โดยมีพลตำรวจโทนายแพทย์วิทูลนิติวรางกูล นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ร่วมด้วยพลตำรวจโทชนินทร์ ชโยชัยชนะ รองนายแพทย์ใหญ่ และพันตำรวจโทหญิงพัสราอังกินันเป็นผู้รับมอบ ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติร.9 โรงพยาบาลตำรวจ โดยการส่งมอบครั้งนี้สืบเนื่องจากที่กลุ่มบริษัทกัลฟ์ได้มอบเงินสนับสนุนจำนวน 5 ล้านบาทให้กับทางโรงพยาบาลตำรวจเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้ก็ช่วยเรื่องอาหารช่วยเรื่อง mask N95 หรือสิ่งที่ขาดแคลนไปณวันนี้ครับทุกอย่างที่ช่วยมาก็ส่วนมากก็เป็นเครื่องอุปกรณ์การแพทย์ทางกัลฟ์ก็ไม่ได้มีความรู้เรื่อง การรักษาโควิดก็ต้องขอบคุณ ทางการแพทย์แล้วทุกคนที่เจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่อยู่โรงพยาบาลทำงาน 24 ชั่วโมงที่ช่วยผู้ป่วยโควิดทั้งหมดนะครับ
วันนี้เนี่ยท่านทางบริษัทกัลฟ์นะฮะได้มาบริจาคเครื่องวัดสัญญาณชีพนะฮะ จำนวน10ตัวนะฮะรวมถึงมีตัวแม่อีก2ตัวนะซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็จะใช้สำหรับคนไข้ ICU หรือว่าคนไข้อยู่ตามวอร์ดที่ว่าอาการไม่ค่อยดีเราก็จะใช้เครื่องพวกนี้จะมีประโยชน์สูงมากนะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ย เราก็จะมีเครื่องมือพระราชทานนะซึ่งเป็นเครื่องช่วยหายใจนะฮะจำนวน9ตัวนะฮะซึ่งมันจะมาประกอบกับไอ้ตัวเนี้ยก็จะมาร่วมกันเพราะเวลาใช้เนี่ย เวลาใช้เครื่องช่วยหายใจต้องมีมอนิเตอร์ด้วยเสมอเป็นการต่อยอดพระราชดำริในเรื่องของการที่เราจะดูแลป้องกันรักษาในเรื่องของโควิดด้วยครับ
อ่ะก็ดีครับ เครื่องวัดสัญญาณชีพ มันใช้ได้ตลอดไป
ใช่จำเป็นนะทางการแพทย์
ใช้ได้กับ ทุกโรคนะ ไม่ใช่เฉพาะโควิดนะ
ค่ะ อืม
ทุกโรงพยาบาลต้องมีเครื่องมืออย่างนี้เยอะๆนะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
นะ
วันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกัน 10:30 นะคะ สวัสดีค่ะ